สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาดูผลของการไม่ชอบทานผักจะเป็นยังไงบ้าง แนะนำให้รู้จักตัวละครวันนี้ก็คือน้องสไปซ์ซึ่งเป็นเด็กน่ารักมาก เมื่อเจอคุณครูน้องก็จะยกมือไหว้สวัสดี ถึงเวลามื้อกลางวันพอดีเลย น้องหิวมากเลยค่ะ วันนี้มีอะไรทานคะคุณครู คุณครูก็ยกสลัดผัก ผัดหมูเต้าหู้ผัก และผลไม้มาให้น้องรีบปฏิเสธไม่ค่ะไม่ค่ะ หนูไม่ชอบผัก มานี่เลยมานี่เลยมาฟังคุณครูก่อนนะ ไม่ค่ะไม่หนูไม่ทานผัก หนูชอบกินแต่ของทอด ฮอทดอกทอดหมูทอดของโปรดหนูเลยค่ะ คุณครูก็แนะนำว่าทานได้ แต่เราต้องทานผักผลไม้ด้วย หลายวันต่อมาน้องรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราอึไม่ออกเนาะ แล้วก็รู้สึกเซ็งๆ เหงาๆหงอยๆ ไม่สดชื่นเลย คุณครูคะ หนูอยากคุยด้วยค่ะ กระซิบกับคุณครูเบาๆว่าหนูอึไม่ออก แล้วดูหงอยๆยังไงก็ไม่รู้ เพลียแล้วก็ไม่ค่อยจะมีแรงค่ะ คุณครูก็ชวนไปนั่งคุยแล้วก็อธิบายว่า การที่เรากินผักผลไม้เนี่ยจะช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้น และทำให้ร่างกายแข็งแรงสดชื่น ไม่เชื่อหนูลองทานดูสิคะ ได้ค่ะ หนูจะลองทานดู น้องสไปร์ก็รับปากคุณครู แล้วก็จัดการลองไปทานผลไม้ ก็รู้สึกว่าเอ๊ะผลไม้นี่มันหวานอร่อย แล้วผักที่เราคิดว่าขมมันก็ไม่ได้ขมอย่างที่เราคิดเลย หลังจากนั้นน้องสไปร์ก็กลายเป็นคนที่ชอบผักผลไม้ ซึ่งส่งผลให้ร่างกายของน้องแข็งแรง สดชื่น ขับถ่ายประจำทุกวัน แล้วน้องๆล่ะคะ ใครที่ไม่ชอบทานผักลองหันมาทานผักผลไม้ดูนะคะ แล้วจะรู้ว่าร่างกายของเราสดชื่นมีความสุขมากๆเลยค่ะ